ถ้าเปิดตัวรถใหม่อ่ะ พอได้
แต่ถ้าให้เปิดตัว baby
ก็อาจจะยังนะค่ะ
ไป
ไปงานเปิดตัวรถกัน
Be confident and beyond expected new Ativ Hybrid.
และใช่ค่ะ วันนี้เราอยู่กันในงานเปิดตัวรถ New Yaris Ative H E V เป็นอีกหนึ่งไฮบริดจาก Toyota โดยราคาเปิดตัวเริ่มต้นที่เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันและตัว
โดย เจ็ด และ
จี อาร์เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
เจ็ด
บาทค่ะ แต่ยังมีราคาพิเศษมาเซอร์ไพรส์ราคาเนี้ยจนถึงสิ้นปีนะและแน่นอนค่ะว่าต้องมีพรีเซนเตอร์ใหม่
ค่ะ รา และ
ใครนะ
New Yaris Ative H E V G R Sport.
มาดูกันนะคะว่ามีอะไรใหม่มาบ้าง มาที่ตัว จี อาร์ ไฮไลท์ของงานเนี่ยกระจังหน้าแบบใหม่หน้าและท้ายเป็น
เนี่ย ไฟ
แอล อี ดีแต่งรอบคันเป็น
ชุด
จี อาร์ เอส ล้ออัลลอยใหม่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วกระจกมองข้างสีดำ
กระ
หลังคาดำ Black Roof หนังสังเคราะห์สีดำ
เบาะ
พร้อมโลโก้ จี อาร์จอสัมผัสขนาด
หน้า
สิบจุดหนึ่ง นิ้วรับ
รอง
Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย
และ มี wireless charge ด้วย
ลำโพง Pioneer หก ตำแหน่ง Ambient Light อีก
แอม
หกสิบสี่ เฉดสี Toyota Safety Sense ด้วยอัตราการใช้น้ำมัน
มี ด้วย
ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลลิตร ตัวพรีเมียมเองก็สวยไม่แพ้กันนะคะทุกคน และสำหรับใครที่อยากจะชมรถจริงหรือต้องการทดลองขับ
หรือ
สามารถไปได้ที่ Toyota Buzz ทุกสาขาเลยนะคะเจอกันนะคะ
และ
baby